ครับผม สำหรับภาพตลาดช่วงนี้นะครับหลังจากประกาศงบมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วงบไตรมาสที่3ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วซึ่งนักลงทุนก็ทราบนะครับเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะครับงบไตรมาสที่3ออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นยังเพิ่มขึ้นนะฮะ year on year ประมาณสัก 12% นะครับแต่ว่าลดลงถึง 31% Q on Q คือตัดไตรมาสที่2ลงมาเนี่ยค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันก็เราเจอโควิดเราเจอล็อกดาวน์นะครับก็ถือว่าปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแต่คำถามคือว่าแล้วทำไมตลาดช่วงนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ตลาดยังคงซบเซาอยู่นะครับเพราะว่านะครับอันที่หนึ่งเลยผมคิดว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยมันขึ้นมาระดับที่บอกว่า pre covid แล้วนะครับทั้งที่กำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยถือว่ายังไม่ได้ขึ้นมาถึงระดับนั้นนะครับประกอบกับ GDP บ้านเราเองก็ค่อยๆดีขึ้นมานะครับยังไม่ได้ดีขึ้นมากนะครับหลังจากที่ไตรมาสที่3ก็ติดลบไปประมาณ 0.3% นะครับที่เราเห็นกันนะครับทำให้ภาพต่อจากนี้ไปเนี่ยนักลงทุนอาจจะยังคงไม่ได้ภาพชัดเจนนักนะครับเรื่องของ เศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวแบบดีขึ้นอย่างทันทีทันใดหรือเปล่าหรือว่ายังมีอุปสรรคอื่นเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะอุปสรรคในต่างประเทศเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังคงเป็นประเด็นตอนนี้อยู่นะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นในต่างประเทศเองก็ไม่ได้ปรับตัวขึ้นมากมายนักก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่ายังภาวะพะวงอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ภาพตลาดของไทยโดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนไกลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเชื่อว่าถ้ามองไปข้างหน้านะปีหน้าถึงเมื่อไตรมาสที่4เนี่ยทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราเปิดประเทศแล้วนะครับภาพของบริษัทจดทะเบียนกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะดีขึ้นนะครับเท่าที่ผมดูจากบทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ทุกคนที่ เขียนเรื่องรายงานเรื่องงบไตรมาสที่3ที่ออกมาไม่ค่อยดีแต่ว่าแนวโน้มไตรมาส4ฟื้นตัวเกือบทุกบริษัทเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข่าวดีนะครับเป็นปัจจัยบวกที่เข้ามาในตลาดแต่ว่านักลงทุนยังไม่สอดรับมากเท่าไหร่นักเพราะยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะดีอย่างที่นักวิเคราะห์คาดกันหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบน GDP บ้านเราที่คิดว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้ในไตรมาสที่4นะครับและปีหน้าโดยเฉพาะปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีแห่งการเติบโตของดัชนีตลาดหุ้นไทยเลยแล้วโดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนเนี่ยกำไรปีหน้าจะต้องกลับมาเกิน pre covid นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนตลาดในระยะถัดไปเพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีขยักในเรื่องของเงินเฟ้อที่ยังกังวลอยู่ก็เลยทำให้คนนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยยังติดตรงนี้อยู่ก็เลยทำให้ภาพตลาดในช่วงนี้ช่วงสั้นๆเนี่ยมันก็ยังจะไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่นักนะครับแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวระยะยาวน่าจะไปต่อจากนี้อีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ ปัจจัยที่เป็นปัจจัยหนุนตลาดในปีหน้ามีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของ GDP นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการเปิดประเทศจะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจฟื้นตัวมาอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ ทั้งในภาคการบริโภคนะครับ ภาคการส่งออกที่มันดีต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงภาคการลงทุนของภาครัฐก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับ นั่นหมายว่าถ้าดูจาก GDP C บวก I บวก X ลบ M หรือว่าตัวเลของค์ประกอบของ GDP เนี่ยเครื่องจักร ของเศรษฐกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนไปเกือบทุกตัวเลยนะครับ ปีที่แล้วเราอาจจะพึ่งเรื่องส่งออกเยอะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่า เครื่องจักรเศรษฐกิจมันจะขยับไปเกือบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น government spending เรื่องของ investing นะครับเรื่องของ consumption ภายในประเทศมันจะมาพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าถ้า GDP ปีหน้าจากปีนี้จะคาดกันว่าจะโตประมาณสัก 1% ถึง 1.2% เนี่ยปีหน้าไปที่ 3.4 3.5 ถึง 4%เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า GDP เพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับที่1นะครับที่ทำให้ตลาดที่จะหนุนตลาดนะครับ อันที่ 2 คือกำไรบริษัทจดทะเบียนที่ผมเคยเรียนนะครับว่า Q4 เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนั้นปีหน้าเนี่ยถ้าเราเปิดประเทศได้มากขึ้นนะครับ การลงทุนภาครัฐมีมากขึ้นส่งออกเราดีขึ้นนะครับบริษัทจดทะเบียนที่มีผลประกอบการที่ฟื้นตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนจริงๆนะครับณปี 2021 เองเนี่ยก็อยู่ในเลเวลประมาณสัก 700,000 กว่าล้านนะครับซึ่งถือว่าสูงกว่า pre covid นะฮะช่วงปี 19เนี่ยครับ2019เนี่ยกำไรบริษัททะเบียนมีอยู่แค่6 600,000ประมาณ 675,000 ล้านหุ้นล้านบาทนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่เรารวบรวมจาก หุ้นที่เรา cover นะครับจากทาง FFSIA เองนะครับคิดเป็นประมาณสัก 72% ของ Market Cap ของตลาดนะครับคือมาได้หุ้นทุกตัวนะฮะเอาหุ้นเฉพาะที่เรา cover เองเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วกำไรปีนี้มันสูงกว่าปี 2019 แล้วคือก่อนปีโควิดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่แปลกนะครับที่ตลาดหุ้นดัชนีตลาดหุ้นจะขึ้นมาถึงเลเวลนี้คือเลเวล pre covid ได้และถ้าปีหน้าเรามองว่ากำไรจะโตอีกประมาณ 23 24% ประมาณนี้22 23% เนี่ยนะครับกำไรบริษัทจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณสัก 870,000 ล้านนะครับอันนี้ของเฉพาะของ FS Cover ที่ผมบอกตะกี้นะครับมีอาจจะมีหุ้นประมาณแค่124 ตัว แต่ว่ามันสามารถ cover นะครับหุ้นได้ถึงคิดเป็น market cap ถึง 72% ของตลาดแล้ว ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น represent ที่ดี เป็นตัวเลขอ้างอิงที่ดีนะครับ นั่นหมายว่ากำไรปีหน้าโต 23% ราคาหุ้นของบริษัทจดทะเบียนก็จะต้องปรับตัวเพิ่มขึ้น มันก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งที่หนุนตลาดเข้าไปอีกนะครับ หนุนในแง่ดัชนีขึ้นไปอีกนะครับแล้วอันที่ 3 ก็คือ fund flow คือ fund flow เนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายย่อยนะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับที่ซื้อเป็นคนซื้อสุทธินะครับไปออฟเซ็ตกับฝรั่งกับกองทุนที่ขายนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ารายย่อยก็ชนะ แล้วก็สามารถทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าฝรั่งเขาเราจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วเหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกับต่างประเทศนะฮะไม่เหมือนกับอเมริกาหรือประเทศอื่นที่เขาฟื้นตัวมาก่อนเรานะครับ อย่างอเมริกาเนี่ยเขาถือว่า GDP เขาสูงมากแล้วงั้นการจะเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากแล้วนะมีโอกาสเติบโตเหมือนกันแต่โอกาสเติบโตน้อย แต่ถ้าเป็นบ้านเราภาวะแวดล้อมต่างๆ บ้านเราเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงในแง่ของ reserve นะครับความแข็งแรงในแง่ของระบบสถาบันการเงินของไทยนะครับเงินในระบบของเราเนี่ยปริมาณเงินในระบบ M1 M2 เนี่ยถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะมีเงินคือคน save เงินมากในแบงก์ตอนนี้มีเงินในฝากในแบงก์เราจะเห็นว่าปีนี้นะครับเชื่อไหมว่าหุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัทเอกชนนะครับ มีถึงเกือบเป็น1ล้านล้านบาทนะครับโอ้โหสามารถใครออกหุ้นกู้มานี่ก็ขายหมดนะครับ มีหุ้น IPO เข้ามาในตลาดเนี่ยประมาณ 30 กว่าตัว ระดมทุนกันประมาณสัก 80,000 กว่าล้านบาทนะครับ เยอะมากนะฮะ และยังไม่พอมีบริษัทในประเทศในจดทะเบียนเนี่ยเพิ่มทุนอีก เป็นแสนล้านนะครับนั้นสภาพคล่องในระบบเนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยซึ่งตรงนี้ผมว่ามันเอื้อนะครับ เอื้อต่อการลงทุนที่จะกลับมาลงทุนในตลาดหุ้น เพราะว่าตลาดหุ้นเป็นตลาดหุ้นที่มีความเสี่ยงอยู่ แต่ว่าถ้าบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น คนก็จะมาหันมาลงทุนในบริษัทจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์เพราะว่าเขาเห็นว่าบริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นก็จะมาลงทุน ก็ไม่ต่างจากฝรั่งที่ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วฝรั่งก็อาจจะต้องกลับมา เพราะว่าวันนี้ foreign holding ของไทยเนี่ยลงมาแตะระดับต่ำนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 25-26% นะครับ foreign holding ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้ว เพราะผมเคยเห็น bottom มาเมื่อประมาณเดือนมีนาปีที่แล้ว ก็อยู่เลเวลนี้ไม่ลงไปมากกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย downside ของฝรั่งก็ต่ำด้วย แล้ว flow ในประเทศก็น่าจะมีเข้ามาในตลาดหุ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามการขยายตัวของ กำไรบริษัททะเบียนที่ผมบอกไปว่า 23%ปีหน้านะครับ GDP ที่โตนะครับสามสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เซ็ตปรับตัวขึ้นไปได้ แล้วปีหน้าเซ็ตจะเท่าไหร่ นะครับ ผมก็มองว่าเซ็ตปีหน้าเนี่ยเรามองไว้ 1892 1892 บนการเติบโตที่ 23%นะครับ PE เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 17.2 เท่า 17.12 เท่านี่คือราคา PE เฉลี่ยเทียบกับ 10 ปีย้อนหลังนะครับ 10 ปี ค่าเฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าบนระดับ PE ระดับนี้เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ ไม่ได้โอเวอร์เกินไปนะครับ แล้วผมคิดว่ามันมีโอกาสจะได้เห็นตรงนั้นนะครับสำหรับธีมการลงทุนถ้ามองผ่านนะถ้ามองผ่านอันแรกเลยคือธีมของภาคของการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่า consumption มันจะมาเร็วนะครับ การท่องเที่ยวก็จะกลับมา เอาแค่ domestic ท่องเที่ยวใน domestic เนี่ยภาค service ก็ต้องกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่ม commerce จะมาเป็นธีมแรกๆนะผมเรียกธีมนี้ว่าเป็นธีม transition ธีมของช่วงของการเปลี่ยนถ่าน คือหลังจากที่เราเจอโควิดกันมา 2 ปี ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่เราจะเริ่ม transit ก็คือเราจะเริ่ม transform ไปเป็นการเติบโตแล้วเข้าไปสู่ภาวะปกติ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยกลุ่ม commerce กลุ่มท่องเที่ยวจะมาเป็นธีมแรกนะครับ ถ้าในธีมนี้ผมแนะนำเป็นหุ้น AOT นะครับหุ้น A หุ้น MINT นะมี AOT หุ้นมิ้นนะครับแล้วก็มีตัว CPO นะครับหรือว่าอาจจะ Home Pro ก็ได้รวมไปถึงอมตะซึ่งผมคิดว่าเรื่องการลงทุนก็มีด้วยเหมือนกันเพราะภาครัฐก็มีการดึงนักลงทุนต่างประเทศเข้ามาลงทุนค่อนข้างเยอะในช่วงปีหน้านะผมคิดว่ารัฐบาลคงต้องมีการลงทุนนั้นกลุ่มพวก นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะก็จะได้ผลประโยชน์ดีตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นธีมแรกนะครับธีมที่2นะครับจะเป็นธีมเรื่องของพวก synergy ที่เกิดขึ้นในระหว่าง บริษัทจดทะเบียนเองนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าช่วงนี้เองเนี่ยนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยมีการปรับตัวในช่วงโควิดค่อนข้างเยอะมากก็คือโดยเฉพาะเรื่องของภาวะการแข่งขันที่มันสูงขึ้น เพราะว่าลูกค้ามันหายไปนะครับแต่ว่าบริษัทที่จะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องมีการรวมกัน คือรวมกันเพื่อที่จะสร้างการเติบโตไปพร้อมๆกัน ร่วมกันสร้างร่วมกันต่อยอดเช่นการควบรวมกิจการต่างๆที่เราเกิดที่เราเห็นนะมีหลายตัวที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น SCB Gulf นะครับ กลุ่ม J มารวมไปถึงตัว CPO เองที่มีการปรับโครงสร้างภายในตัวเขาเองนะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้ผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้จะเกิดอีกหลายๆกลุ่มเลยนะคือการรวมกิจการการทำจับมือร่วมกันระหว่างธุรกิจที่ตัวเองถนัดไม่ถนัดมารวมกันเนี่ยเพื่อที่จะสร้างการเติบโตอันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับผมว่าหุ้นกลุ่มพวกนี้จะยังไปต่อได้แล้วผมคิดว่ามาบาง sector อาจจะเป็น target ของ sector ใหญ่ๆอย่างเช่นกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มพวกสื่อสารอะไรพวกนี้มันเนื่องจากว่า เราเข้าสู่ช่วง transform นะครับเป็น transformation เป็น digital transformation เรื่องของแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับดังนั้นเนี่ยบริษัทต่างๆจะเริ่มหันมาทำ business model แบบนี้มากขึ้น นะครับฉะนั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับหุ้นที่เราอย่างแบงค์ที่เราเชียร์กันมาตลอดนะครับดังที่ FSA เชียร์มาตลอดเลยคืออย่าง SCB KBank นะครับ JMT เราก็ยังเชียร์อยู่นะถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะขึ้นมาแต่ว่าระยะสั้นรอย่อแล้วค่อยซื้อกันดีกว่านะครับอาจจะมีรับข่าวไปบ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยการเติบโตแบบ exponential ที่มันเกิดขึ้นจากการควบรวมกิจการการทำ merger หรือว่าการทำ JV ต่างๆที่มีแพลตฟอร์มที่มีความหลากหลายและเป็นโมเดลที่เป็นสามารถที่จะสร้าง S curve ได้ข้างหน้าหรือว่ามี exponential growth ที่เกิดขึ้นมี synergy ระหว่างกลุ่มด้วยกันอย่างพวก CP Makro Lotus อะไรพวกนี้ผมคิดว่ากลุ่มพวกนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้อย่างที่บอกนะครับแน่นอนกลุ่มที่ผมบอกไปเมื่อกี้กลุ่มแบงค์นะครับ กลุ่มของ CP เองก็จะมี CPO Makro เนี่ยต่อตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเพิ่มทุนอยู่นะครับซึ่งก็อันนี้ก็รอลุ้นกันแล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธีมการลงทุนเนี่ยถ้าจะลงทุนหุ้นกลุ่มพวกนี้หรือว่าอาจจะไปหาตัวอื่นตัวลงรองในกลุ่มที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลมากขึ้นอย่างตัวเล็กๆอย่างช่วงพวก กลุ่มที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่แน่นะครับ พวก KCE HANA นะกลุ่มพวกนี้ราคาที่ลงมานะครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสในการซื้อเพราะว่ากำไรค่อนข้าง firm ในปีหน้าเพราะว่าออเดอร์เขา มีคือรับออเดอร์ล่วงหน้าไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยความมีเสถียรภาพของกำไรของบริษัทพวกนี้จะมีค่อนข้างมากในปีหน้านะครับ สุดท้ายก็จะเป็นหุ้นที่เป็น transform เป็นธีม transform เลยนะถ้า transform นี่ก็คือว่าอาจจะมีการ transform เป็นธุรกิจอื่นซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับพวก SCB KBank JMG พวกนี้ผมคิดว่าก็ยังไปต่อได้นะคือยังมองว่ามันต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการ transform ไปในสิ่งที่จะทำให้เขาเติบโตได้ดี การ transform เข้าไปสู่ธุรกิจที่มี margin ที่สูงขึ้นมันจะเป็นการช่วยกัน ขึ้นนะครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนว่าต่างคนต่างแข่งขันกันคือวันนี้มาร่วมกันเพื่อที่จะสร้างการเติบโตซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็น point สำคัญแล้วก็มีหุ้นที่ในกลุ่มนี้ที่เราชอบก็ยังมี อย่างเช่นกลุ่ม EA กลุ่ม Gulf นะครับสองกลุ่มนี้นะครับตัวเล็กๆก็จะมี Next ก็ยังเป็นโอกาสของการทำธุรกิจ EV Bus ที่ยังคงมีการเติบโตสูงนะครับซึ่งก็โดยรวมๆเนี่ยผมก็มองว่าที่มองไว้3ธีมเนี่ยน่าจะเห็นภาพใน ไตรมาสที่4ลงไปถึงปีหน้านะครับซึ่งที่อย่างที่เราบอกนะครับ คือเวลาฟันโฟไหลเข้าเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องบอกว่าเม็ดเงินเท่าไหร่เนี่ยต้องบอกว่า มันยากที่จะบอกนะว่ามันเท่าไหร่แต่เอาเป็นแค่ว่าเอาแค่ปีที่ผ่านมาเนี่ย flow ไหลออกนะฮะแต่ว่าเข้ามาเพิ่งเข้ามา แต่ปีนี้แล้วกันปีนี้นะฮะปีนี้เพิ่งเข้ามาแค่เดือนตุลาเท่านั้นเองหมื่นกว่าล้านนี่ก็ทำให้เซ็ตขึ้นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินต่างชาติขอให้เข้ามาเถอะนะครับไม่ว่ามากหรือน้อย มันก็มีผลกับตลาดค่อนข้างมากโดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่เพราะว่าเวลา flow เข้ามาเนี่ยจะซื้อหุ้นตัวใหญ่ หุ้น Market Cap ใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะดึงดัชนีขึ้นได้เร็วกว่า ไม่เหมือนกับรายย่อยที่เราอาจจะซื้อหุ้นขนาดเล็กจะเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยทำให้ ดัชนีอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวรุนแรงเท่ากับฝรั่งเวลาเขาซื้อนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลนะฮะคือตอนนี้ต้องบอกว่า ฝรั่งก็เริ่มให้ความสนใจกับเรามากขึ้นเพราะเราเนี่ยถือว่าเป็นถ้าจะเปรียบเป็นหุ้นก็คือเป็นหุ้นที่ดูแย่ที่สุดตอนนี้ การซื้อหุ้นตอนที่แย่ที่สุดนี่คือเป็นจุดที่ดีนะครับ เพราะว่าเรามองเห็นการฟื้นตัวในอนาคต อย่างน้อยก็เห็น bottom แล้ว downside limit แล้วกันคือวันนี้นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่มาแต่ว่าวันที่เวลาเที่ยวมาเนี่ยหุ้นตัวนี้จะเป็นหุ้นที่วิ่งเร็วมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องมาซื้อเหมือนกันนะก็ไม่พ้นเม็ดเงินเท่าไหร่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากรอบที่แล้วที่ขึ้นมาจาก 1,200 ขึ้นไปพันเกือบ 1,500 ใช้เงินแค่ 30,000 กว่าล้านเองไม่ได้เยอะมากนะฮะ รอบนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมา10,000 กว่าล้าน นะครับแต่จริงๆแล้วถ้า year to date ตั้งแต่ต้นปีฝรั่งยังขายอยู่ประมาณ 50,000 กว่าล้านนะครับยังขายเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าโอกาสการขายของฝรั่งมันมี limit แล้วเราจะเห็นว่า MSCI รอบล่าสุด ประกาศเนี่ยไม่มีลดน้ำหนักตลาดหุ้นไทยละ เดิมทีมาในแต่ละครั้งที่มีการปรับ rating Thailand เนี่ย Index เนี่ย MSCI Index เนี่ยลดน้ำหนักตลาดหุ้นไทยมาตลอด ครั้งนี้ไม่ลดแล้วเดือนพฤศจิกายนที่ประกาศมาเมื่อวันที่ 12 ที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพไม่มีการลดแล้ว นั้นผมเชื่อว่าด้วยเม็ดเงินอาจจะแค่ 30,000 40,000 ล้านแค่นี้ก็จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นได้แบบดีมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวใหญ่ ขึ้นเร็วกว่านะครับจะดึงดัชนีขึ้นเร็วกว่าตัวเล็กนะครับงั้นรายย่อยอาจจะชอบตัวเล็กแต่ว่าผมเชื่อว่า หุ้นที่อยู่ในธีมของเราส่วนใหญ่เป็นหุ้นตัวใหญ่จะมีตัวเล็กบ้างประปรายนะครับจะเห็นว่าเราไปเชียร์หุ้นตัวใหญ่เพราะว่าเราเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วฝรั่งก็ต้องกลับมาเพราะว่าปีหน้าเศรษฐกิจเราโตฮะ 3.4 ถึง 4% เห็นได้ชัดกำไรบริษัททะเบียนเราก็โต 22 23% ค่อนข้างชัดซึ่งผมอาจจะโตซึ่งทาง FSA อาจจะเป็นคนที่ประมาณการกำไรที่สูงหน่อยนะครับสูงกว่า consensus ประมาณสัก 10% นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ผมมองว่าด้วยการเติบโตในปีหน้าที่มีลักษณะแบบเนี้ย fund flow มันก็น่าจะเป็นตัวที่จะดึงดูด fund flow ของนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเพิ่มมากขึ้นผมว่าช่วงนี้จริงๆแล้วเป็นช่วงในการสะสมหุ้นนะครับ หลายคนยังกลัวนะฮะเรื่องของการเติบโตไปข้างหน้าว่าเอ๊ะเศรษฐกิจไทยจะโตอยู่ในตำแหน่งที่ดีในการจะเติบโตไปข้างหน้าหรือเปล่าผมบอกว่าวันนี้เศรษฐกิจไทย ประเทศไทยเนี่ยดูอยู่ใน positioning ที่ดีฮะ ฐานะการเงินก็ดีนะครับ reserve เรามีเพียบนะครับไม่เหมือนต้มยำกุ้งไม่เหมือนวิกฤตที่ผ่านมานะครับปริมาณเงินสำรองต่างประเทศของเราได้อยู่ที่สูงมากๆแข็งแรงมากนะครับ ส่งออกแล้วก็ดี นะครับ การฟื้นตัวของการบริโภคภายในก็กำลังจะมา การฉีดวัคซีนเราได้ผลมาตอนนี้ประมาณโอเค 50% 60% ของประชากรแต่ถ้าไปข้างหน้า ปีหน้าขึ้นไปสัก 5 60 80% ก็ถือว่า secure ในแง่ของการที่ว่าคนที่กลัวว่าเอ๊ะจะปิดประเทศหรือเปล่าจะมีล็อกดาวน์หรือเปล่าผมคิดว่าประเด็นพวกนี้มันมีข้อจำกัดคือความเสี่ยงพวกนี้มันลดลง จะมีแต่ว่าเอ๊ะประเทศไทยจะ growth ต่อไปอย่างไรมากกว่า ซึ่งอย่างที่ผมโชว์ให้เห็นนะว่า เครื่องจักรเศรษฐกิจเนี่ย เราเคยมีแต่ส่งออกที่เป็นตัวหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ปีหน้าจะมาทุกตัวเลยนะทั้งในแง่ของ government spending ทั้งในแง่ของ investing ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ปีหน้าเราจะเห็นการประมูลรถไฟสายสีม่วงสายสีส้ม ช่วงต้นปี นะครับ ชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็มาตรการกระตุ้นภาครัฐก็ยังคงมีต่อเนื่อง นโยบายการเงินดอกเบี้ยยังต่ำนะไม่ขึ้นฮะ ดอกเบี้ยยังต่ำเพราะว่าเงินเฟ้อเรายังต่ำไม่เหมือนต่างประเทศนะต่างประเทศเขาดอกเบี้ยเงินเฟ้อเขาสูงมากเพราะฉะนั้นโอกาสขึ้นดอกเบี้ยเขามี นะครับของเราเนี่ยดอกเบี้ยก็ต่ำ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐก็มีคือ เขาเรียกว่าอะไร fiscal policy monetary policy ก็ยังเอื้อต่อการลงทุนนะครับในตลาดหุ้นหรือว่าการลงทุนในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆมันก็ยัง go on ไปได้แล้วก็ growth น่าจะเห็นชัดเจนมากกว่าปีนี้ด้วยซ้ำไปสำหรับปีหน้านะครับก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของการสะสมนะครับและถ้าฟันโฟมาผมเลือกตัวใหญ่นะครับงั้นธีมที่ผมเลือกก็จะเป็นเลือกที่ตัวใหญ่นะครับก็ลองดูกันดูนะครับแล้วก็ลองติดตามผลงานบทวิเคราะห์ของทาง FSIA ได้นะครับผม สวัสดีครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ